สวัสดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ 28 วันปาฏิหาริย์เปลี่ยนชีวิตนะคะ วันนี้มาถึงวันที่ 4 แล้ว ก่อนที่คุณจะรับฟังปฏิบัติการเปลี่ยนชีวิตในวันที่ 4 กัณขอแนะนำให้คุณไลค์และแชร์ เพื่อเป็นการตอกย้ำความสำนึกรู้คุณที่ได้นำความรู้ต่างๆมาแบ่งปันกับพวกคุณนะคะ ทำให้เป็นนิสัยขอบคุณเขาให้เป็นนิสัยนะ เวลาที่การอ่านบทความหรืออ่านอะไรหรือเกี่ยวกับสิ่งที่มีประโยชน์กันจะเขียนขอบคุณทุกครั้งเพื่อเป็นการฝึกฝนตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นคุณไลค์แชร์หรืออาจจะคอมเมนต์ก็ได้นะในที่ที่คุณเจออาจจะเป็นแพลตฟอร์ม Facebook หรือว่าเว็บไซต์ของกัณหรือ YouTube ตรงนี้นะคะที่คุณกำลังฟังอยู่โอเคเรามาเริ่มกันเลยวันที่ 4 มาถึงปากและอวัยวะภายในปากนั่นก็คือฟันลิ้นหรือทุกอย่างที่รวมอยู่ในช่องปากของเรานะ คุณเคยนึกขอบคุณแล้วก็สำนึกรู้คุณเขาบ้างไหมคะว่า ปากแล้วก็อวัยวะภายในปากเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในการดำรงชีวิตของเรานั่นก็คือ ง่ายๆเลยอะปากและฟันเนี่ยก็คือเอาอาหารเข้าปากหรือพูดคุยกับคนที่รักเนาะลิ้นก็มีหน้าที่รับรสชาติอันโอชะของอาหารต่างๆเห็นไหม หากวันใดวันหนึ่งคุณ ปวดฟันคุณลิ้นคุณแบบเจ็บมีแผลหรือมีอะไรในช่องปากเนี่ยคุณรู้สึกยังไงอะการดำเนินชีวิตก็ไม่สดใสแล้วเนาะมันเหมือนมีอะไรเข้ามาแบบ ปวดฟันนี่คือแบบว่าโคตรทรมานเลยใช่ปะ โคตรทรมานเลยนะเวลาปวดฟันหรือว่าปากแตกปากแห้งหรืออะไรต่างๆเนี่ย นะมันก็ทำให้เราใช้ชีวิตได้ยากและลำบากเพราะฉะนั้นวันนี้เริ่มสำนึกรู้คุณด้วยกัน เดี๋ยวกันแนะนำก่อนว่าตั้งแต่คลิป วันที่1มันจนมาถึงวันที่4เนี่ยกันไม่ได้แนะนำพวกคุณว่าให้คุณหาสมุดมา1เล่มใหญ่ๆเลยนะคะแล้วก็ปากกาที่เขียนดีๆลื่นๆเลยนะเราต้องมาเขียนเพื่อเป็นการตอกย้ำความสำนึกรู้คุณของสิ่งต่างๆทุกสรรพสิ่งที่อยู่ใกล้ๆตัวเรานะ หาสมุดมาก่อนเลยอะวันนี้วันที่4หาสมุดมาหากคุณฟังคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็ให้คุณไปย้อนตั้งแต่วันที่1 2 3นะคะค่อยๆทำไม่ต้องรีบนะ ไม่ต้องรีบค่อยๆทำทำได้มากเท่าไหร่นั่นคือผลลัพธ์จะตอบไปที่คุณได้มากเท่านั้นนะคะไม่ใช่คุณมาเขียนขอบคุณปากและฟันอย่างนี้ไม่ใช่มันไม่ลึกซึ้งมันไม่ได้รู้สึกอะไรเลยเพราะฉะนั้นถ้าทำอย่างนั้นไม่ต้องทำนะเขียนในสมุดขอบคุณของคุณนะหรือว่าคนที่ ลงเรียนคลาสกับกันนะคะให้ใช้กล่องขอบคุณของคุณก็ได้เขียนมันลงไปนะเป็นวันๆไปเลยแต่ถ้าเป็นสมุดก็โอเคมันจะได้เก็บมานั่งอ่านไงเมื่อผ่าน28วันไปแล้วนะ ไอ้กล่องขอบคุณเดี๋ยวไว้เขียนขอบคุณอย่างอื่นก็ได้นะโอเคมาฝึก gratitude หรือว่าความสำนึกรู้คุณความกตัญญูความกตเวทีหรือ อะไรต่างๆสารพัดที่คุณจะเรียกคือความรู้สึกสำนึกรู้คุณและความ รู้สึกว่าคุณมั่งมีภายในใจคุณโอเคมาเริ่ม มาต่อกันเลยนะคะ เราก็เขียนขอบคุณปากและฟันนะถ้าตอนนี้คุณมีฟันที่แข็งแรงฟันครบ32ซี่หรือฟันที่สามารถบดเคี้ยวอาหารลิ้นที่แข็งแรงลิ้มรสชาติได้ดีนะ ปากก็แบบมีริมฝีปากที่อวบอิ่มสวยหรือไม่เป็นแผลหรืออะไรเงี้ยนี่คือความมั่งคั่งทางสุขภาพของคุณแล้วนะ คุณโชคดีมากนะไม่ต้องทุกข์ทรมานกับการปวดฟันในการเคยเห็นบางคนปวดฟันนี่แบบมันถ้าคุณเคยเป็นคุณจะรู้สึกว่า มันจะทรมานเนาะ แต่เรามีฟันที่ดีเรามีฟันที่แข็งแรงช่วยเรา บดเคี้ยวอาหารหรือว่าอะไรต่างๆทำให้แบบ เมื่อเรากินอาหารไปฟันเราเคี้ยวไปดีๆก็สุขภาพร่างกายเราก็เจริญเติบโตแข็งแรงนั่นก็คือมาขอบคุณเขาหน่อยเนาะแล้วก็เขียนขอบคุณไปเลยค่ะขอบคุณปากของฉันที่ทำให้ฉันได้นำอาหารเข้าไปในปากได้พูดคุยกับคนรักของฉันได้พูดคุยสื่อสารสิ่งต่างๆออกไปยังโลกเนี่ยจากกันก็ใช้ปากนะคะ การใช้ปากในการพูดคุยกับพวกคุณ นะส่งต่อเรื่องราวดีๆมีปากและลิ้นเพื่อส่งต่อเรื่องราวที่เป็นความจริงนะคะเพราะฉะนั้น28วันเนี่ยกล้าท้าวัดใจเลยว่าใครเริ่มตั้งแต่วันที่1และทำไปเรื่อยๆทำด้วยความกตัญญูกตเวทีอย่างสุดซึ้ง28วันนั้นคุณเปลี่ยนชีวิตอย่างแน่นอนเพราะคุณจะรู้สึกถึงความมั่งคั่งมหาศาลในตัวคุณ คุณมีปากและฟันที่ดีนะถ้าตอนนี้ยังมีฟันที่ดีอยู่ครบ32ซี่ในปากนี่ถือว่าโอ้โหโคตรโชคดีเลยนะดูแลเขาหน่อยเขียนขอบคุณเขานะขอบคุณลิ้นของฉันที่ฉันได้ลิ้มรสอาหารได้รับรู้รสชาติต่างๆหวานขมอมเปรี้ยวหรืออะไรต่างๆนั่นแหละ สารพัดของการที่จะเขียนให้ ละเอียดมากที่สุดเท่าที่จะเขียนได้นะคะ เขียนไปเลย ยิ่งละเอียดมากเท่าไหร่เรายิ่งซาบซึ้งยิ่งรู้สึกดีมากขึ้นเท่านั้นเพราะฉะนั้นความมั่งคั่งก็จะวิ่งเข้าหาคนที่ทำแบบนี้นะ ส่วนคนที่บอกว่าเฮ้ยฉันยังไม่เห็นทำเลยทำไมคนอื่นยังไม่เห็นทำเลยทำไมเขามั่งมีมั่งคั่งรวยจังเลยอ่ะอันนั้นมันเรื่องของเขานี่คือ เทคนิคคือวิธีของเรานะถ้าเราเลือกที่จะสำนึกรู้คุณคุณก็จะร่ำรวยมั่งคั่งแบบยั่งยืนนะคุณจะรู้สึก โชคดีมากที่คุณมีปากลิ้นฟัน ไว้สำหรับการขบเคี้ยวอาหารพูดคุยกับคนรักหรืออะไรต่างๆเนี่ยคุณต้องลองคุณต้องทำเองนะเพราะฉะนั้น28วันนี้คุณสามารถพิสูจน์ได้ทำทุกอย่างจากหัวใจนะคะการทำคลิปเนี้ยกันบอกเลยว่าการทำจากหัวใจนะ มันไม่ได้มีอะไรแทรกแอบแฝงอยู่ในนี้เลยคือทำเพราะว่าเราเริ่มทำมาก่อนนะคะ gratitude คือความสำนึกรู้คุณความกตัญญูนี่แหละให้คุณทำนะเขียนลงไปตรงนี้ก็ได้ถ้าคุณไม่มีสมุดคอมเมนต์ ลงใน YouTube หรือว่าถ้าการไปแชร์ในFacebook Fanpage คุณก็เขียนได้ทุกที่คุณเขียนได้บ่อยตามที่คุณต้องการนะดีกว่าเอาเวลาไปทำอะไรที่แบบไม่ได้เกิดประโยชน์นะอันนี้ทำแล้วทำให้คุณสำนึกรู้คุณในตัวคุณสำนึกรู้คุณในสิ่งที่คุณมีก่อนฝึกค่ะฝึกเยอะๆยิ่งฝึกเยอะคุณยิ่งได้นะคนอื่นไม่ได้หรอกคุณนี่แหละได้นะกันก็ดีใจที่ได้ออกมาแบ่งปันสิ่งนี้อ่ะเริ่มเขียนหรือยัง ขอบคุณฟันของฉันที่ยังแข็งแรงสามารถทำให้ฉันไว้ขบเคี้ยวอาหารได้อย่างอร่อยอร่อยและฟันทุกซี่ของฉันยังคงแข็งแรงขอบคุณนะที่เป็นส่วนหนึ่งในการดำรงชีวิตของฉันขอบคุณลิ้นของฉันที่ได้ลิ้มรสชาติอาหารอันโอชะต่างๆได้พูดคุยได้ มีชีวิตที่ดีเพราะว่าส่วนหนึ่งอาหารเข้าไปในปากแล้วก็ผ่านลิ้นผ่านฟันเนาะแล้วก็ระบบภายในช่องปากต่างๆเท่าที่คุณจะเขียนขอบคุณเขาได้นะคะ เขียนลงในสมุดของคุณนั่นแหละ ทำให้คุณมีความรู้สึกว่าคุณมั่งคั่งแน่นอนนะคะ ปวดฟันเนี่ยนะโอ้โหมันทรมานเนาะตอนนี้ถ้าคุณยังมีฟันที่แข็งแรงมีปากมีลิ้นที่ไม่ได้เจ็บที่อยากไปเจ็บลิ้นนิดเดียวเนี่ยโอ้ยทรมานมากอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้คือโชคดีที่สุดแล้วนะ คุณก็เขียนกันก็เขียนแล้วเราก็มั่งคั่งมั่งมีในสุขภาพด้วยกันเมื่อความมั่งคั่งบางสิ่งบางอย่าง คือมันไม่ใช่แค่ด้านเดียวไงไม่ใช่แค่เงินทองอย่างเดียวสุขภาพก็คือความมั่งคั่งอย่างหนึ่งนะเราค่อยๆฝึกค่อยๆเรียนรู้ไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบนะ ไม่ต้องรีบค่อยๆทำค่อยๆสำนึกรู้คุณไปเรื่อยๆและสิ่งนี้ก็จะช่วยให้คุณมีความ มั่งคั่งยั่งยืนมากมายอ่ะจริงๆกันก็ทำอย่างนี้แหละเวลาที่ถามว่ามีจิตตกบ้างไหมหรืออะไรเงี้ยจิตตกก็ไม่เพราะว่าการมีเป้าหมายในชีวิตที่แน่วแน่ว่าวันนี้ วันหนึ่งฉันจะเป็นใครฉันจะต้องทำอะไรกันเลยไม่มีเวลาที่จะมาจิตตกมาท้อแท้หรืออะไรอย่างเงี้ยนะถ้าการจิตตกกันไม่สามารถที่จะมาทำคลิปต่างๆนะกันมีตั้งหลายช่องใช่ไหมส่งมอบให้กับพวกคุณเนี่ยสลับไปสลับมาไหนจะกลุ่มไหนจะเพจไหนจะ เว็บไซต์อีกนะไม่มีเวลาสำหรับจิตตกมีแต่เวลาที่จะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นมีแต่เวลาที่จะสำนึกรู้คุณในทุกสิ่งนะคะถ้าคุณคิดว่าวันนี้คุณไม่มีอะไรเลยเงินไม่มีเป็นหนี้เป็นสินเยอะแยะมากมายคุณลองดูว่าคุณยังมีชีวิตคุณยังมีปากมีฟันที่ดีอยู่ในชีวิตของคุณอยู่นั่นคือความมั่งคั่งนะบางทีมีเงินก็ซื้อ ฟันดีๆไม่ได้นะจะซื้อได้แค่ฟันปลอมนะคะจำให้ดีซื้อได้แค่ฟันปลอมระบบการบดเคี้ยวมันก็ย่อมต่างกันอยู่แล้วแหละนะกันเห็นพ่อบอกว่าพ่อกันนี่เปลี่ยนฟันปลอมก็ทั้งปากแล้ว <laughs> เวลากินข้าวก็มันไม่เหมือนอ่ะใช่ไหม เวลาที่เราปากและฟันดีอันนี้พูดนอกเรื่องนิดนึงเรากินข้าวกับครอบครัวอย่างเงี้ยแล้วก็มีต้มกระดูกหมูอ่อนนะ <laughs> นึกดีนะต้มกระดูกหมูอ่อนแล้วเราฟันแข็งแรงเราสามารถที่กินมันจะกรอบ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 ได้ใช่ปะส่วนญาติเราอาเราพ่อแม่เราที่แบบฟันไม่ค่อยดีเขาบอกแหมฟันเคี้ยวนี่กรอบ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 เลยนะนี่นึกออกใช่ไหม เพราะฉะนั้นนี่คือความมั่งคั่งของคุณอีกอย่างหนึ่งที่อยู่ในชีวิตของคุณนะคะเรียนกับกันนะมันไม่ยากมันแค่เรื่องง่ายๆสิ่งที่อยู่รอบตัวแต่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงความคิดของคุณไปทีละนิดนะกันไม่สามารถเปลี่ยนหรือว่าใส่ระบบใหม่ให้กับคุณได้ทั้งหมดนะไม่ว่าจะเป็น Affimations ที่กันเคยทำมา กันเจอคำถามเยอะแยะนะคะสำหรับบางคนที่ใช้ได้ผลบางคนที่ทำแล้วโอ้โหท่อง Affimations ทั้งวันทั้งคืนแล้วแต่ก็ไม่ได้นั่นคือความรู้สึกยังเข้าไม่ถึงนะ ก็ค่อยๆปรับไปมาฝึกการขอบคุณ 28 วันก่อนก็ได้ Affimations น่ะมันไม่ได้ท่องเป็นเวลามันจะต้องรู้เลยว่าถ้าคุณบอกว่าฉันแข็งแรงคุณก็ต้องแข็งแรงไปเลยรู้สึกว่าแข็งแรงแข็งแรงจริงๆนะคะโอเคเราจะเรียนกันแบบเรียบง่ายนะคะการเป็นคนที่เรียบง่ายอยากไปเที่ยวก็ไปอยากทำงานก็ทำอะไรประมาณเนี้ยแต่เบื้องหลังหลังจากนั้นกันจะวางระบบงานของกันไว้ทั้งหมดนะกันไปเที่ยวกันก็ยังทำงานได้มีเงินหล่อเลี้ยงตัวเองเห็นไหม เพราะว่ากันคิดว่าตอนนี้กันอายุก็30บวกแล้วกันควรที่จะออกท่องเที่ยวมองโลกไป เยอะๆแล้วเนาะส่วนใครที่ติดตามกันมาก็จะเห็นไลฟ์สไตล์บ้างแต่ส่วนน้อยที่กันจะลงนะคะเพราะว่ากันเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเก็บตัวนิดนึงชีวิตส่วนตัวกันค่อนข้างที่จะหวงเนาะ <laughs> ไม่ใช่ว่าไม่อยากเป็นคนดังอะไรนะเราก็ไม่ได้แบบ ขนาดนั้นแต่เราอยากจะมีชีวิตที่แบบว่าเราอยากเปิดเผยส่วนหนึ่งที่เป็นแรงบันดาลใจมากกว่าที่จะต้องมาลงเพื่อที่จะอวดว่าฉันไปเที่ยวที่โน่นที่นี่ไม่ใช่มันไม่ใช่กันไงมันถึงได้ต่างแต่กันบางทีกันก็ต้องลงเพราะว่าวันนี้เราไปเที่ยวประเทศนี้นะไปคนเดียวนะไปอย่างนี้นะทุกคนก็สามารถที่จะไปได้เป็นได้เป็นอย่างที่กันเป็นได้กันเชื่อเสมอเลยถ้าคุณทำตามหลักเกณฑ์ที่กันวางไว้อะนะเอา28วันนี้หรือไป Affimations เนี่ยคุณก็สามารถที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณได้แต่คุณอย่าแบบว่าคุณท่อง Affimations วันเดียวแล้วคุณจะเปลี่ยนชีวิตเลยโอ้โหมันเป็นไปไม่ได้หรอกคุณต้องฝึกนะ เอาความมั่งคั่งร่ำรวยในใจก่อนโอเควันนี้ขอบคุณปากและฟันแล้วพบกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์แบ่งปันยิ่งแชร์ออกไปยิ่งแบ่งปันให้กับผู้คนเพราะว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่มีประโยชน์สำหรับคนที่ฟังแล้วอยากขอบคุณปากและฟันของคุณคุณจะมีความรู้สึกซาบซึ้งคนที่ส่งต่อความมั่งคั่งของสุขภาพเนี่ยจะได้รับสุขภาพที่มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีความแข็งแรงและขอให้คุณโชคดีมีความสุขพบกัน See you next clip นะคะบ๊ายบายค่ะทุกคน